สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมก็จะมาทาโครงว่าวจุฬาขนาดเมตร70ครับผม ครับสำหรับ ส่วนผสมนะครับที่ผมจะทานะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่ เบเยอร์สีย้อมไม้นะครับนี่ครับ นี่ครับเบเยอร์สีย้อมไม้ตา G900 นะครับมันเป็นเบเยอร์สีย้อมไม้เงา wood stain นะครับ สีใสนะครับนี่ครับ ส่วนผสมเฮากะ เอาพวกทินเนอร์นะครับ สีพวกกระป๋องนี่อาจจะเอา ทินเนอร์มาทา2/3นะครับหรือ1/3เพื่อบ่ให้มันเหนียวเกินไปนะครับอ่ะทาพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันนะครับสำหรับ จุฬาเดี๋ยวผมทาไทย ตัวนี้ก็ขออนุญาตแกะลายนะครับนี่ครับแกะลายเอาตามความถนัดนะครับถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันชัดๆเนี่ยเอาเลย นี่ครับอย่าไกลเกินไปเนาะประมาณนี้ นะครับแกะลายช่วงปีกกลางนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ แกะใหม่ๆนะครับฝึกหัดนะครับเห็น อาจารย์ในหลายท่านเพิ่นกำลัง แกะนะครับเป็นที่นิยมครับเฮาก็ต้อง ลองเบิ่งครับตามกระแสนะครับตาม อันนี้นะครับตามกระแสกำลังมาแรงนะครับ เพราะว่าการพัฒนามันบ่มีสิ้นสุดนะครับถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันชัดๆให้น้องใกล้ๆนี่เอา นี่ครับ เอาขึ้นมาอีก ประมาณนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นวาล์วของ พี่อิหยังนะผมจำบ่ถึงนะครับ นี่ครับ เอาก็ถ้าผ้าไปคือจังเมื่อกี้แหละครับพี่น้อง ถ้าช่วงขาตัวนี้เป็นจุฬาเมตร70เซน นะครับ ปีนี้เราก็บ่ต้องคิดอิหยังนะครับผมก็จะเน้นไปทางการเฮ็ดวาล์วนะครับ เน้นคุณภาพจะเน้นไปทางการลองวาล์วนะครับปีนี้ เพราะว่า บทเรียนครับมันสอนผมอิหยังหลายๆอย่างเด้อพี่น้อง นี่เป็นหยังผมคือเอาผ้าในการเอามาใส่อันนี้นะเอามาทาคือบ่ใส่แปรง ปกติผมก็ใส่แปรงนะครับแต่แปรงผมเบิดนะครับผมก็เอาผ้านะครับ ถ้าพี่น้องคิดว่าใส่แปรงหรือใส่ผ้าตัวใดดีกว่ากันเนาะ ครับผมแนะนำนะครับให้ใส่ผ้าเด้อพี่น้องครับ ข้อดีของการใส่ผ้าก็คือว่า เวลาเราถูแบบนี้นี่ครับ มันบ่เฮ็ดให้เป็นคลื่นแปรงนะครับมันบ่เฮ็ดให้เกิดการก่อตัวนะครับ แบบเป็นคลื่นเป็นหยังนะครับพี่น้องตัวนี้ใส่แปรงใส่ผ้านี่เวลาเราลูบมันจะเนียนไปเลยนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ นี่ก็คือเทคนิค ดีๆนะครับที่จะ อยากแบ่งประสบการณ์ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกัน ครับ ปึ๊บมาเนี่ยปึ๊บโอเค จุฬาเฮากะ แต่ละสูตรแต่ละอาจารย์ก็มีเทคนิคในการเฮ็ดที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เอาเป็นว่าอยู่ที่ความมักส่วนบุคคลเลยนะครับพี่น้องครับ ครับแต่ละคนก็จะมีวิธีการเฮ็ดแต่ละคนก็จะมีรูปทรงที่มักบ่คือกันนะครับ บางคนนี่ก็มักทรงแหลมนะครับบางคนก็มักทรงเม็ดข้าวสารนะครับ บางคนก็มักทรงมุ่นนะครับพี่น้อง กึ่งมุ่นนะครับบางคนก็มักมุ่นไปเลยนะครับ แต่ละทรงกับอาจารย์แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันนะครับ พี่ๆน้องๆแต่ละคนก็มักบ่คือกันนะครับ คือว่าน้องๆเนาะถ้ามักคือกันประเทศเฮาก็เจริญแล้วมันบ่โอเล
แม่นครับ
ครับ <laughs> นี่ครับ มักคือกันกับประเทศเฮาก็น่าจะพัฒนาไปไกลนะครับ ก็ย้อนว่ามักบ่คือกันนะพี่น้องแต่ละคนก็มักบ่คือกัน ตัวนี้ก็อยู่ที่คนความชอบส่วนบุคคลนะครับ ตัวนี้ผมกะ ลง ย่ำนี่นะครับ ถ้าลง3เทื่อนี่คือจะเงาแห้งนะพี่น้อง ลง3เทื่อนี่คือจะ เงากึบเลยนะ ครับ ลง2เทื่อนี่ก็เงานะครับแต่ลงเทื่อหนึ่งก็ได้นะครับแต่ปกติผมก็ลงเทื่อเดียวนะครับ เทื่อเดียว แต่ตัวนี้จะลง2เทื่อจุดนี้นะครับ พอลงไปเมื่อกี้มันก็อยากเสียนอยู่เนาะโอเลเนาะ
มันถูกแดด แดดมันแรง
นี่ครับ มันจะดูดซับนะครับ ถ้าให้ดีเลยนะครับพี่ๆน้องๆครับให้เอาพวก เขาเอิ้นอิหยังนะแบบสีรองพื้นนะครับพวกร่องไม้ร่องหยังผมก็บ่ฮู้นะครับเคยเห็นแต่พี่ตั้มมันใส่นะครับ ผู้ใดอยากรู้นะครับก็ลองทักหาพี่ตั้มมึงนะครับเพิ่นประสบการณ์เพิ่นหลายนะครับเพิ่นเฮ็ดพวกประตูนะครับ ครับวิธีการสมสีนะครับวิธีการใส่ไม้นะครับ วิธีการสมสีวิธีการแบบว่า เอาสีชนิดใดนะครับขึ้นเพิ่นน่าจะหูนะครับประสบการณ์เพิ่นหลายนะครับพี่ตั้มชัดสุวรรณนี่แหละครับอ้ายชายผมนะครับ ตัวนี้ผมก็รู้สึกว่า ก็เคยใส่ว่านิดมานะครับว่านิดก็เคยใส่แล้วนะครับแล้วก็เบเยอร์สีย้อมไม้แล้วก็พวกสลงสแลก พวกอันนี้แลกเกอร์พวกนี้ใส่มานะครับรู้สึกว่า จะมาหยุดอยู่ที่เบเยอร์สีย้อมไม้นะครับเบอร์นี้นะครับ รู้สึกว่าเวลามันทาเนื้อไม้ก็จะขึ้นนะครับ ขึ้นแห้ง มันตอบโจทย์เข้ากับไม้ก้านลานนะครับพี่น้อง ผ้านี่ก็ เอาอีหลีนะครับก็เอาแค่ทาตัวหนึ่งกะถิ่มนะครับทาตัวหนึ่งกะถิ่มนะครับ สมมติเขามีว่าวห้าตัวเขาเอาพื้นเดียวทานี่มันจะเหนียวนะครับพี่น้อง ครับ ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับพื้นเดียวถิ่มนะครับอย่าเกิน2ตัวนะครับตัวนี้ผมกะตัวที่2นะครับ ผมรู้สึกว่ามันก็เริ่มติดนะครับคราบมันจะเหนียวนะครับตรงนี้ เริ่มเหนียวละ ตัวนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้พี่ๆน้องๆมึงนะครับ สูตรว่าวอิหยังประสบการณ์เฮามีเฮาก็แบ่งปันกันไปนะครับอย่าไปเพียงนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ถ้าโดยส่วนตัวผมนะครับคนที่คลุกคลีกับผมนะครับคนที่อยู่ใกล้ๆผมนะครับจะฮู้นิสัยผมดีนะครับว่าผมเป็นคนจั่งใดนะครับ เริ่มเหนียวแล้วครับผ้า เริ่มเหนียวแล้ว กลับมาฟังนี่บัด โอเค พอแล้วปุ๊บเข้ากับพริก อีกรอบนึงนะ มาจบฟังที่มันสำคัญ ฟังที่เฮาอยู่โชว์ไล่ใหม่นะ เฮาก็มึงนะครับว่าเอ้ยฟังไหนมัน สีมันตกมาอยู่บ่ประมาณนี้ คือจังหัวตัวนี้เห็นบ่พี่น้อง นี่ครับผมก็แกะลงแกะลายนะครับ เอาถ้าไปเมื่อกี้มันก็เพิ่งเสียดไปนำนะครับพี่ๆน้องๆนะครับสีมันมาเป็นก้อนเป็นจุดนะครับเราก็ต้องมึงดีๆนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เราก็เฮ็ดว่าวขายนะครับถ้าเฮ็ดเรียนมันก็อีกอย่างหนึ่งนะพี่ๆน้องๆตัวนี้ก็เฮ็ดขายนะครับมันก็ค่อนข้างจะ ต้องเน้นงานนะครับเน้นงาน เป็นพิเศษเลย ปีนี้ผมก็มาเน้นงานนะครับ เพราะว่า ประสบการณ์มันสอนหยังผมไว้หลายอย่างนะพี่ๆน้องๆครับประสบการณ์ เราก็เอาข้อผิดพลาดที่เราเคยเกิดขึ้นนำเราเอามาพัฒนาปรับปรุงนะครับ บ่มีผู้ใดเก่งแต่เกิดนะครับพี่น้องครับทุกคนก็ต้องมีข้อผิดพลาดครับ ครับส่วนที่ว่าข้อผิดพลาดหลายหรือข้อผิดพลาดน้อยเราก็เอาจุดที่เราผิดพลาด เอามาพัฒนา ต่อยอดขึ้นไปนะครับแม่นบ่น้อง ครับ
แม่นครับ
อ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้พี่ให้น้องมึงถ่ายมุมฟังสิ เอามาใกล้ๆ นี่ครับ กะลาย เอาร่มออกกันนะ มันบัง นี่ครับ ลาย นี่นำ เห็นชัดบ่ เห็นบ่ พี่ๆ น้องๆ บาดนี้ ผมก็จะเอาโครงว่าวไปตากแดด แล้วตั้งขึ้นแบบนี้เด้อพี่น้อง ตั้งขึ้นแบบนี้ ก็จะได้รูปร่างหน้าตาประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับ วิธีการทา แล้วก็การใส่สีนะครับ ว่าใส่จั่งใดครับ มื้อนี้ก็เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ